ก็เริ่มจากที่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเป็นในของเวอร์ชั่นเกาหลีใช่ไหมคะก็จะเป็นตัวเอ่อพาฝันตัวผู้หญิงแหละที่ อยากจะเริ่มธุรกิจเป็นของตัวเองเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยพี่สาวเราเก่งกว่าเราเยอะเลยอะแบบมีธุรกิจเป็นของตัวเองทำไมฉันจะทำไม่ได้เหมือน feel ว่าแข่งขันกันในใจเพราะว่าเขามี issue กันอยู่แล้วอันนี้คือแบบเรื่อง background ครอบครัวเนาะที่เขามีปัญหากันอยู่แล้วเราก็เลยแบบสู้กันสตั้งแต่ว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปสู้กับใครเราจะหาทีมใครมาช่วยเริ่มสร้างธุรกิจ ก็เลยไปเจอ <laughs> เอ้ย อยู่ดีก็แบบ ขึ้นมาเลยเหรอตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลยอยู่ดีตัวใหญ่
ยืด
เลยแค่นี้เหรอ
เลย
ก็เลยไปเจอทีม
อ่า
สามกอไทเทคที่ตอนแรกเราก็เหมือนแบบ เขาก็ดูเป็น feel แบบกึ่งกึ่งจะ loser ไหม
ก็ก็ไม่ไม่
ไม่
ไม่กึ่งไม่กึ่งอ่ะเป็น
ไม่กึ่งไม่กึ่ง
เป็น
เลย
เลยฮะ
เป็น feel แบบเป็นเด็กฉลาดเด็กเนิร์ดแต่
เป็นเลย
อ่า
แค่ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่แบบเข้ากับคนได้ง่ายสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ
เหมือนโดนด่า
เราก็เลย
กำลังจะพูดเหมือนกัน
เหมือนโดนด่า
ใช่เราก็เลย reach เขาไปว่าเฮ้ยอยากมาร่วม StartUp ด้วยกันไหมทั้งที่ตอนนั้นเราก็ไม่มีความรู้เรื่อง
อ่า
StartUp แบบศูนย์เลยจริงๆ
อืม
อืม ในระหว่างทางของเราสามคนก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันมานาน
เป็นเพื่อนมานานแล้ว อ่า
ครับ
รักกันมานานตั้งแต่แบบโอ้สมัยเรียนแล้วแล้วก็แบบว่า
อืม
ถูกต้อง
ใช่
แล้วก็แบบว่า เหมือนแบบ
ฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันเยอะอะ
ฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันเจออุปสรรคมาด้วยกัน
อ่า
อืม
ทำบริษัทมาด้วยกันล้มมาด้วยกันเออทุกอย่างมาด้วยกันจนจนวันหนึ่งที่เรา
ผิดหวังล้มเหลวอะไรมาด้วยกันหมดเลยอ่า มีโอกาส
ประสบความสำเร็จได้ได้ไม่ไม่เรียกว่าประสบความสำเร็จเรียกว่าประสบความสำเร็จก้าวแรก
ครับ อืม
การได้เข้าไปในอยู่อยู่ใน
อืม
Sandbox
ใช่ครับแล้วพอเข้าไปก็เจอปัญหาอะไรไปด้วยกันอีก
อืม
ก็เป็นจุดแรกที่เราได้มาเจอ พาฝัน
พาฝัน
อ๋อแล้วก็มันก็จะมีเส้นเรื่องของครอบครัวพาฝันด้วยค่ะจะมีที่เป็นคุณย่าคุณพ่อแล้วก็คุณแม่คุณแม่จะไปมีแฟนใหม่ที่รวยกว่าใช่ไหมคะก็ลูกสาวออกมาเป็นลูกสาวออกมาเป็นวะ
อ่า
<laughs> ลูกสาวลูกสาวก็คือพี่สาวของเราที่ชื่อว่าอลิสที่รับบทโดยพี่ก้อยนะคะส่วน พี่เกรซสพลหรือว่าคุณจีในเรื่องนี้ก็คือจะรับบทเป็น Angel Investor ก็คือเป็นนักลงทุนให้บริษัทพวกเรา
อืม
ครับ
ครับผม
มันก็เลยจะเกี่ยวโยงกันประมาณนี้
ใช่ ซึ่งผมผมเชื่อว่าเรื่องเรื่องเนี้ยทุกเส้นเรื่องอะทุกตัวละครมีเส้นเรื่องของตัวเองเหมือนกัน
อือหือ
ทุกตัวละครมีเส้นเรื่องที่มี background มีอนาคตแล้วก็มีการพัฒนาตัวละครไปเรื่อยๆตาม episode ที่มากขึ้น
มันโตขึ้นทุก
ใช่
มัน
ตัว
โตขึ้นไปพร้อมๆกันครับ
โตขึ้นตัวละคร
อ่าสำหรับตัวคีรากรครับเป็นอ่าเพื่อนเพื่อนรักของกรครับแต่เป็นตัวที่จะบอกว่าดึงสีสันให้เพื่อนๆในขณะคุณก็เพื่อนรักเหมือนกัน
อ่า
เราเป็นเพื่อนรักทั้งคู่
เฮ้ยโอ้ยอย่าน้อยใจอย่าน้อยใจกันไป
แม่ เออคุณชี้มาก่อนเลยเราก็เพื่อนรักเหมือนกันสามคนเรารักกันมาก
โอเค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 
ครับผมแต่ว่าเป็นตัวที่มี energy เยอะสุดครับคอยดึงสีสันให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆแบบจากช็อตช็อต feel อยู่ก็คือช็อตกว่าเดิมอ๋อไม่ใช่ <laughs> ทำให้เพื่อนมีความสุขมากขึ้นครับใช่ประมาณนั้นจริงๆในคิวแรกๆมาร์ทก็ยังรู้สึกกดดันมันเพราะว่าเรายังไม่สามารถปรับได้ให้ energy มันเท่ากับตัวละครนะครับแล้วก็เลยไปเวิร์กช็อปกับครูร่มครับครูร่มก็พาไปเวิร์กช็อปมากขึ้นแล้วก็พอคิวหลังๆแล้วก็เริ่มปรับจูนได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เริ่ม flow แล้วก็เล่นมาได้สนุกขึ้นรู้สึกว่าการไปเข้าฉากเนี่ยเหมือนกับไปเล่นกับเพื่อนมากกว่าเลยครับ
เอ่อตัวละครของเลมีชื่อว่าธนากรนะฮะหรือว่าในเรื่องก็เรียกกันว่าไอ้แบงค์
อ่า
นะฮะอย่างนี้ชื่ออะไรนะชื่อเล่นชื่อคี
คีครับคี
ครับผมก็ตัว
แต่คีมันยาวไปเราเลยเรียกกันคีคีคี
ยาวไปเลยเรียกกันง่ายคีคี คีมานี่ ก็ตัวผมก็เหมือนกันสามคนสามกรนะเป็นคนที่รักเพื่อน แล้วก็แต่ character อย่างหนึ่งคือจะเป็นคนที่ ไม่อยากให้ใครเอาเปรียบไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบไม่ว่าจะเอาเปรียบเราหรือเอาเปรียบเพื่อนเราก็ตามเลยจะค่อนข้างตั้งกำแพงกับ คนแปลกหน้าหรือคนนอกกลุ่มอะไรเงี้ยครับผมแต่พอเรียกได้ว่าสนิทขึ้นอย่างตอน Dream พาฝันใช่ไหมตอนแรกๆก็เราก็มีกำแพงก่อนการเอ้ยจะมาเอาเปรียบเพื่อนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอสนิทรวมเข้ามาในกลุ่มกันแล้วอะ เราก็จะกลายเป็นคนอีกคนหนึ่งที่เราปกป้องเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ใครมาเอาเปรียบเหมือนกันในกลุ่มเราครับผม โดยที่ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่เลยจะเล่นมาแบบ happy energy จ๋าไปเลยคล้ายๆคีรากรอะไรเงี้ยใช่ไหมเรื่องก่อนๆก็เรียกได้ว่า
อ่าครับ
challenge เหมือนกันนะที่ต้องเปิดเปิดปิดปิดกับ เรียกว่าอะไรนะเหมือนคล้ายๆไม่ได้เป็นหลาย character แต่ว่าเป็นหลาย feel ในตัวเดียวอะไรเงี้ยฮะ
ครับผมก็ กรเป็นตัวละครที่ ต้องยอมรับว่ากรเก่งกรเป็นกรมีความเก่งอยู่แล้วก็แล้วก็ ถ้าจากในเรื่องเนาะก็จะมีเรื่องของการแบบเออไปสอบไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยครับก็ตัวละครที่เก่งแล้วก็แต่ว่าไม่มีความมั่นใจ ไม่มีความมั่นใจแล้วก็อาจจะยังไม่เจอ passion ของตัวเองที่ ที่แบบว่าเออมี passion เรื่องนี้อยากจะทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กรเชื่อมากๆเลยคือ ถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่มีทางสำเร็จ ไม่สามารถหวังพึ่งอย่างอื่นได้นอกจากการลงมือทำด้วยตัวเอง ผมว่าทุกตัวละครมันยากต่างกันไปแล้วกันครับสำหรับกรเนี่ยคือยากคือ ในฐานะที่เป็น developer เนาะ เราไม่ไม่เคยไม่เคยได้ ยุ่งเกี่ยวกับ developer อะไรเลยแบบสักนิดเดียวคือแบบว่า
อ่า
เลขนี่หายไปตั้งแต่ม สอง
เหมือนกัน
<laughs> ตก algebra สองที่โรงเรียนเลิก
แม่
เหมือนกัน
เลยอะเลย
แม่สิบสองเท่านั้น
เลิกเรียนเลยเออคือ เราเลยต้องไปเรียนรู้ใหม่ค่อนข้างเยอะมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปกับทางทีมงานทุกคนแล้วเวิร์กช็อปกับเพื่อนๆนักแสดงทุกคนแล้ว เราก็ อยากจะไปให้เข้าใจเพราะหนึ่งคือเวลาเราอ่านบทเราเจอ technical term เยอะมากเราเจอ
อืม
อ่าใช่ใช่
คำเฉพาะของ
คำเฉพาะ
ของของแบบศัพท์เฉพาะที่มันแบบเฉพาะการแบบทำงานด้านนี้จริง
สับครับ
ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยโชคดีที่แบบว่าโอเคใกล้ตัวเราก็มีคนที่อยู่ในวงการ
อืม
อ่า
วงการนี้อยู่แล้วทำสตาร์ทอัพบ้างเป็นโปรแกรมเมอร์เป็น
โปรแกรมเมอ ร์
developer บ้างอะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบไปศึกษากับเขาไปคุยกับเขาไปนั่งดูเขาทำไปลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เรียกได้ว่าเรียนรู้อะไรเยอะมาก ในส่วนนี้ในส่วนของ character เองกรที่ถูกดีไซน์ออกมา ก็จะมีความแบบว่าความ ความเก็บเก็บความแสดงออกไม่ค่อยเป็นไม่แน่ใจว่าต้องแสดงออกยังไง
อืม
หรือว่าแบบนี้ต้องแบบไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมีความแบบ ต้อง keep สิ่งนี้ไว้บวกกับ การทำให้เราดูเก่งในการทำงาน <laughs> ซึ่งไอ้การไอ้ความเก่งในการทำงานมันยากมากมันยากจริงๆครับคือแบบว่า
อืม
เออต้องไปนั่งคือก็ต้องนั่งศึกษาศึกษาไปเรื่อยๆช่วงช่วงเวลาก่อนเริ่มถ่ายเงี้ยก็พยายามแบบ
อืม
ศึกษาเยอะมาก
ส่วนนิสัยของพาฝันนี่คือจะตรงกันข้ามกับกรเลยกรจะเป็นคนที่แบบไม่มีความมั่นใจแต่ว่าเป็นคนเก่งใช่ไหมคะแต่พาฝันนี่คือความมั่นใจเต็มร้อยเลยแต่ว่าไม่เก่งสักด้านคือคือเป็นคนที่แบบมีความฝันมีความพยายามมุ่งมานะอะไรเงี้ยแต่ว่าความรู้เรื่องธุรกิจหรือว่าเรื่อง StartUp คือน้อยมากๆแค่เป็นคนที่แบบ improvise เก่ง present เก่งพูดเก่งเพราะว่าเขาก็เคยเป็นเซลล์มาก่อนเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขายขายของตามห้างอะค่ะ feel นั้นเหมือนทำงานมาหลากหลายอาชีพเขาก็จะเก่งเรื่องการพูดแต่เรื่องการเป็น leader เขาอาจจะแบบเออยังไม่ค่อยเก่งซึ่งเบลก็ดีไซน์พาฝันให้เป็นเอ่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความฝันแล้วก็ใช้ใจนำเวลาจะทำอะไรก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้แต่ยังไม่รู้เลยนะว่าสิ่งนั้นอะมันแปลว่าอะไรมันเกี่ยวกับอะไรแต่เราเชื่อไปก่อนเฮ้ยเราทำได้ดิเป็นคนแบบว่าคิดบวกคิดอะไรแล้วก็
อันนี้เราทำได้ เป็น energy ที่สดใสเสมอ
ใช่
ใช่ใช่
แล้วก็พยายามแบบพยุงสามกอไฮเทคให้แบบเออไปด้วยกันพวกเราทำได้อะไรเงี้ยเราก็ใช้หัวสมองมันสมองเรื่องความรู้จากพวกเขาสามคนแล้วก็ใช้ความมั่นใจของเราอะดำเนินธุรกิจของเราให้ไปให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ใช้หัวใจเราสามคนใช้มือ
ใช้มืออย่างเดียวเลย
ใช่
พี่อลิสใช้สมอง
เออ
เออ
ก็เป็นทีม
พี่เก
เป็น
แต่ว่า
ดใช้อะไรพี่
ทีม
ยังไง
เกดใช้
ทีม
พี่เกดใช้กล้าม
ไอ้เกต
โอเคใช่จ้ะ
ใช้กล้ามดำเนินเรื่อง
ไม่อยู่ที่โดนอ่ะ ไม่อยู่ที่โดนอ่ะ
ไม่มาก็จะโดนอย่างนี้แหละ
วันนี้เขาโดนเยอะเหมือนกันเนาะ
ไม่อยู่ที่โดนนะ
โดนเยอะ
เราก็เวิร์กช็อปกันนานอยู่เนาะ
ใช่ครับ
จริงๆมีเวลาค่อนข้าง
ใช่ครับ
ใช่ใช่ทั้งเรื่อง
เยอะเลยนะ
acting ด้วย design character ด้วยแล้วก็เรื่องเอ่อ startup ด้วยธุรกิจเราก็มีไป take course กันด้วยเนาะตอนแรกอืม
ครับผม ก็เรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณทางทีมงานทุกคน ขอบคุณทาง ทู ซี เจ ด้วยนะครับผมที่ให้พวกเราได้ไปสัมผัส StartUp กันแบบจริงจัง
ของจริง
ถูกต้อง
ใช่
เออ
ครับผม
ซึ่งพอคนพบมาคือยากมาก
ก็ ยากสุดๆ
ยากมาก
ยากสุดๆ ครับผม ก็เรียกได้ว่าเตรียมตัวกันมานานครับผม แล้วก็เตรียมตัวกันอย่างเต็มเต็มที่แน่นอนจัดเต็มมากๆครับ
ครับผม
ตอนที่เราได้ไปเวิร์กช็อปเนี่ย เราไปของที่จุฬาเนาะใช่ไหม
จุฬา
ครับผม
เออสตาร์ทอัพของจุฬาก็ได้เจอกับอาจารย์ที่เก่ง
จุฬา
ได้เจอกับ
อือหือ
แม้กระทั่งตัวเด็กนักเรียนเอง
อืม
นักศึกษา
นักศึกษาเองที่ยังไม่ได้จบเลยด้วยซ้ำแต่มีธุรกิจเป็นของตัวเองบนบน StartUp นี้แล้ว
ครับ
รวมไปถึงผมเชื่อว่าประเทศไทยเรากำลังเรากำลัง อยู่ในช่วงที่กำลังพัฒนา
ก้าวเข้าสู่ช่วง
ในสิ่งนี้อยู่
อืม
ครับผม
เราอาจจะไม่ได้เป็น hub ที่ใหญ่หรือ หรือโด่งดัง แต่ว่าเชื่อว่าอีกไม่นานประเทศไทยก็สามารถเป็น hub ได้เช่นกัน อย่างที่ True ซี เจ อย่างเงี้ยที่เราไปถ่ายเงี้ยก็มี StartUp มากมายที่เกิดขึ้น ในนั้น
True
True Digital Park
เออ True Digital
Digital Park
ครับ
Park True Digital Park โทษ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 
อ่า
True ซี เจ อยู่ที่นี่
ใช่เพราะว่าที่เราไปถ่ายมาคือโลหลักของเราคือที่ True Digital Park คือมันเป็น
ใช่ใช่
hub ของ StartUp เลยอะเพราะเขาก็
อืม
invest หลายหลาย StartUp เหมือนกันเนาะที่เราเห็นแบบ
เยอะมากบอร์ด
เยอะมาก
ไอ้ป้าย
อะบอร์ด
สามสี่
ประชา
โอ้
ร้อยอะ
ชาร์จใหญ่เชียว
สามสี่ร้อย
เออ
StartUp แล้วอย่างอย่างอย่างในเรื่องเราจริงๆอะค่ะในวันที่เราต้องแบบไป
ใช่
pitch หรืออะไรมันก็มีน้องนักศึกษาที่มีธุรกิจมี StartUp ของตัวเองขึ้นไป pitch งานของเขาจริงๆ
ใช่
อืม
ธุรกิจของเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ๋งมากเจ๋งมากจริ่งๆแล้วก็อายุก็ยังน้อยๆกันอยู่เลย
ใช
น้องเก่งกันมากเลยนะครับ
ใช่
ใช่ใช่
ในระหว่างก่อนเริ่มถ่ายก็เตรียมตัวมาค่อนข้างนานนะครับผมก็เตรียมตัวมาหลายเดือนเหมือนกันครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำบทได้ดีไซน์ตัวละครของแต่ละคนออกมาแล้ว
อือหือ
ครับ
พอเอามารวมกันแล้วอ่ะพออยู่ในซีนมาเวิร์กช็อปด้วยกันมาทำอะไรด้วยกันผมเชื่อว่าทุกซีนมีมิติที่สวยงามครับ
อืมแต่จริงๆในระหว่างขอโทษค่ะแต่ว่าจริงๆในระหว่างทางที่เราถ่ายไปเราก็จะค้นพบเจออะไรบางอย่าง
ครับผม
อ่า
ตัว
อ่า
ใช่ใช่
ละคร
ใช่
ใช่ก็จะเจอ
อะไรบางอย่างที่มันแบบ
ใช่
อะไรบางอย่างด้วย
เฮ้ยเราในในมุมของพาฝันมีแบบนี้เหรอในมุมของกรมีแบบนี้บ้างเหรอเราก็เอาเอาไปขายพ่วงกับพี่อิดว่าแบบเออพี่หนูคิดว่าแบบพาฝันมันน่าจะทำแบบนี้ได้นะพี่คิดเห็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่
ครับ
บางครั้งก็จะขายผ่านบางครั้งก็จะขายไม่ผ่าน
ก็ขายไม่ผ่านแต่ว่าหมายถึงว่าพอพอถ่ายมาเรื่อยๆเราก็จะได้เห็นว่าซีนที่เราเคยเคยอ่านมาแล้วเคยทำมาแล้วพอไปเจอของจริงแล้วมันแบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะมันอาจ
อืม อืม
อื
จะแบบเป็นแบบนี้ก็
อ่า
ม
แต่นี่คนนี้เลยนะฮะ
ครับผม
ครับผม
improviser ของเรา
โอ้โห
โอ้
บอกกันนะครับว่าพี่อิดเนี่ยให้ผมได้
improviser
improvise เนี่ยในบทเนี่ยแทบจะน้อยมาก
คือจริงไม่ได้อ่านบทเลย
ให้ผม improvise ใช่พี่อิดบอกว่ามาร์ทเล่นไปเลยลูกผมก็จัดให้
คือ
<laughs>
จัดให้เต็มๆครับพี่อิด
เวลาเวลาบทบทมาครึ่งหน้าเงี้ยครับซีนสมมติซีนเล็กๆเล่นไปสองหน้าอะไรเงี้ยฮะ
อันนี้เรื่องแรกของเขาเลยนะครับ
ยาวๆครับ
ใช่
ครับ
เป็นเรื่องแรกเลย
ครับ
จริงๆครับ
ครับผมเรียกว่าเก่งมากแล้วก็โ
ขอบคุณครับ
ใช่
ชว์ฝีมือได้เต็มที่มากๆครับ
โอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากครับ
จริงค่ะ
เยอะเลยครับผมก็คือด้วยความที่เรา adapt ด้วยให้มันไม่ใช่แค่เอามาตรงๆนะฮะมีความทำให้มันทันสมัยมากขึ้นมีความเป็นไทยมากขึ้นมีซอฟต์พาวเวอร์สอดแทรกความเป็นไทยต่างๆแล้วก็เรียกได้ว่า
ครับ
character ก็มีการเปลี่ยนด้วยใช่ไหม
อืมอืม
ถูกต้องครับ
อืม
ใช่ จริงๆอย่างแบบตัวละครอ่ะสสำหรับเบลนะคะเบลรู้สึกว่าตัวละครพาฝันน่ะเอ่อไม่ไม่ไม่ได้เหมือน original ขนาดนั้นเนาะมันก็มีความที่เป็นแบบเป็นเราเป็นพาฝันอยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กับทุกๆตัวละครก็เหมือนกันเนาะ
อืม
อืมใช่
เพราะเรามีการเอาแบบมาเวิร์กช็อปมาคิดค้นกันใหม่ด้วยแหละว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ คือโครงมันมาก็โครงโครงมาตามตามทางของทาง
โครงเขา
original เกาหลีเนาะ แต่ว่าเหมือนว่าตัวละครอ่ะเราอยากให้ทุกคนดูตัวละครที่มันเป็นตัวละครจริงๆ เช่น
อืม
พาฝันก็เป็นพาฝันคิรากรเป็นคิรากร
อืม
ธนากรเป็นธนากร ตัวกรเองก็เป็นกร หรือว่าแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้มาวันนี้อย่างพี่แคทย่าหรืออะไรอย่างเงี้ยยาหยาหรือว่าคุณจิรพัฒน์ที่รับรับบทโดยโดยเกษ
ครับ
พี่เกต
พลแล้วก็
พี่อลิส
พี่อลิสที่รับบทโดยพี่ก้อย ทุกตัวละครมันมีความ เป็นตัวละครนั้นๆอยู่ อยากให้ ให้ทุกคนได้ลองเปิดใจแล้วก็รับชมมันแบบที่มันเป็นตัวละครนั้น เพราะว่าพวกเราทุกคนรวมถึงทีมงานทุกคนก็ตั้งใจมากๆเต็มที่มากๆกับการดีไซน์ตัวละครเหล่านี้ออกมาครับ
ครับ ครับ
ผมตั้งแต่คิวแรกๆก่อนเลย ตอนเป็นแบบมาเป็นสามกรที่ออฟฟิศแรกอะครับผมมันก็เรียกได้ว่าเราเพิ่งเคยร่วมงานกันสามคน
ครับ
แล้วก็เป็นสามวันที่ทำงานกันหนักมาก เพราะเป็นสามคิวแรกของเรื่องด้วย แล้วก็มีเต็มๆเลยสามคนทุกซีนสามวันอะไรเงี้ยก็เรียกได้ว่าเราต้องเล่นให้มันสนิทกันมากๆทั้งที่เราไม่เคยเจอกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
จนสุดท้ายมันผ่านไปได้ด้วยดี มันสนิทกันจริง
อืม
ตอนนั้น แล้วก็แบบตอนที่กอดซีนสุดท้ายแล้วก็แบบเราจะลาออฟฟิศนั่นแล้วเขาจะโล
อืม
location แล้วเงี้ย
อืม
มัน emotional
อันนั้นก็ดีอันนั้นก็ดีอันนั้นก็ดีก็ประทับใจเยอะอยู่นะ <laughs> เออประทับใจเยอะเลือก
เลือกเลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูก
อยู่ด้วยกันนานอ่ะเป็นเป็นปีอ่ะ
ไม่ถูก เออมันอยู่ด้วยกันเป็นปีอ่ะเป็นปีจริงกับทุกคนเลยอ่ะแบบว่าทั้งทีมงานเองทั้งนักแสดงเองอะไรเงี้ยมันอยู่ด้วยกันมานานอ่ะก็ประทับใจหลายๆซีนประทับใจซีนที่ได้เข้าด้วยกันหลายๆคนด้วยประทับใจซีนที่แบบว่าได้อยู่ด้วยกันได้นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยพวกพวกซีนที่แบบว่าต่อให้จะเป็นซีนเล็กๆน้อยๆหรือว่าซีนที่แบบว่าไม่ได้เป็นซีนใหญ่ซีนสำคัญอะไรแต่พอมันอยู่ครบแล้วมันเออมันมันมีความสุขเหมือนตัวนักแสดงเองทุกคนก็ส่ง
อืม
energy ให้กันแบบ energy ดีๆให้กันตลอดเวลามันก็มันก็ happy แล้วดีใจที่ได้เล่นด้วยกันด้วย
อืมของเบลก็น่าจะประทับใจในการที่ได้มาเจอทุกคนในกองเนี่ยแหละค่ะรู้สึกว่าเอ่อทีมของเราเป็นทีมที่แบบ right match เหมือนกันนะเป็นเป็นทีมที่เหมือนพยุงพาซีรีส์นี้ไปด้วยกันอะเพราะว่าอาจจะเพราะว่าพวกพวกพวกเราพบเจอกับที่แบบมันมีความมันมันมีการเปรียบเทียบตั้งแต่แรกก่อน
เออเออเออ
อ่า
ที่ยังไม่ได้ถ่ายเลยอะมันเลยมันมีแรงอะไรสักอย่างอะที่มัน drive พวกเราว่าเฮ้ยมึงมันต้องทำสิ่งนี้ให้มันดีที่สุดเออ
เต็มที่นะเอาเอาให้สุดนะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมันมีจุดมุ่งหมายเดียวกันว่าเราจะแบบ prove ให้ได้ว่า StartUp เวอร์ชันนี้มันก็ไม่ได้แพ้เวอร์ชันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออเราเหมือนแบบมี energy ที่มันแบบเหมือนกันอะไรเงี้ยรู้สึกประทับใจกับเพื่อนร่วมงานซะมากกว่าแต่ในซีนก็มีประทับใจเยอะเหมือนกัน
อืม
ครับของมาร์ทก็มีที่แวบเข้ามาในหัวเลยมันจะมีซีนหนึ่งที่มาร์ทกำลังอยู่บนบันไดครับบันไดปีนอย่างเงี้ยแล้วมันเกิดอุบิเหตุนิดนึงผมจะตกจากบันไดครับแต่ทุกคนไม่ได้หลบอ่ะทุกคนคือแบบพร้อมที่จะอุ้มรับผมอะครับเพื่อจะแบบว่าให้น้อง safe ที่สุดผมอันนี้แบบประทับใจมากพี่ๆรักผมมาก
<laughs>
อยากจะตกบันไดสักสิบครั้งครับแต่ครั้งเดียวก็พอแล้ว
ไม่รู้ว่าเขาจะตัดไปใช้จริงหรือเปล่า
เออ
อันนั้นแหละ
ไม่แน่แต่ว่ามันออกมา magic มากเลยนะมันออกมาแบบ magic มากๆเลยแบบว่าดีอ่ะดีมากเลยอ่ะ
ครับก็ประมาณนี้ครับ
โอ้สนุกครับ
สนุก
สน
สนุกมาก
ครับสนุกสนุก
ุก
มีฮาปาร์ตี้
อืม
เหมือนมาเจอเพื่อนเหมือนมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบทจะสนุกก็สนุกเล่นกันได้เต็มที่แต่บทที่ต้องมีซีนที่มันสำคัญดราม่าเราก็เหมือนแบบ
ครับ
ดราม่ากัน
ช่วยกันดึงสติ
อ่า
ครับ
ปะเราจะทำสิ่งนี้แล้วแต่ว่ามันดีตรงที่ว่าเวลาเราจะเข้าซีนด้วยกันหลักๆเนี่ยค่ะจะเป็นทีมบริษัทสามกอนไทเทคจะมีเนี่ยค่ะสี่คนนี้แล้วก็จะมีพี่อีกคนนึงชื่อว่าพี่พี่แคทยา
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ครับ
อืม
เล่นเป็นยะหยานะคะก็จะเห็นเดี๋ยวจะเห็นในซีรีส์ก็จะเป็นทีมที่จะเข้าด้วยกันบ่อย
ครับ
ครับ
แล้วก็ต้องมีความแบบระดมไอเดียกันว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกับธุรกิจเราต่อดี
ใช่
หลังเอ่อก่อนที่เราจะถ่ายแล้วก็มีการนัดแนะกันนะคะว่าเอ้ยเราจะเล่นแบบนี้นะคุณจะเล่นแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนเราจะต้องผ่านแบบทุกอารมณ์ไปด้วยกันนะครับเกรี้ยวกราดบ้าง
อืม
happy สนุกเศร้า
อืม
แซดดราม่าโห
อะไรเงี้ยทุกอย่างเลย
ครบรถเลย
ผมเชื่อว่าทุกกองมีทุกกองก็มีอุปสรรคอยู่แล้วเนาะแต่ว่า
มี
อืม
ครับ
หมายถึงว่าอย่างของพวกเรา มันก็มีปะปายรายวันแบบ
อืม
มีมี
ว่าบ้างนิดหน่อยมีอุบัติเหตุบ้างมีนู่น
เอ่อ
อืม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 
มีนี่บ้างอะไรมันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในกองแต่ผมเชื่อว่า
ค่ะ
กอง StartUp เนี่ยค่อนข้างผ่านไปได้อย่างสวยงาม
สวยงาม
อืม
นึกปัญหาใหญ่ๆอะไรไม่ออกนอกจากโควิด
ครับ ใช่ใช่
ใช่ไหมเป็นช่วงถ่ายทำเป็นช่วงที่โควิด
ครับ
มีนักแสดงหลักของเราติดโควิดด้วยนะตอนนั้น
<laughs>
ใครอ่ะ
พี่แคท
อ๋อ
อ๋อ
พี่แคทติดไปช่วงหนึ่ง
เออใช่ใช่ เหมือนในระหว่างถ่ายทำก็มีนักแสดงของเราติดโควิดพอดีก็เลยต้องเบรกไปแป๊บนึงเนาะ
แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่แป๊บเดียวเทียบเทียบเป็นสัดส่วนแล้วนี่เป็นงานเหมือนกองเนี่ยเทียบเป็นสัดส่วน ratio แล้วค่อนข้างน้อยมากนะครับ
เทียบเป็นสัดส่วนแล้ว
น้อยครับ
แทบจะไม่แทบจะไม่เอฟเฟกต์การถ่ายทำเท่าไหร่
ได้เจอมุมมองใหม่ๆของการทำ StartUp ที่ประเทศไทยละมั้งคะหมายถึงเออเขาก็พยายามจะ ขายเรื่องที่เราเป็น hub
อ่ะ
ใน True Digital Park อะค่ะคือเป็น hub StartUp ที่ ค่อนข้างจะใหญ่เลยเนาะใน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 เอเชียถ้าในสมมติในเอเชียก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงอยากจะแบบว่า
ใหญ่มากใหญ่มากแล้ว ก็ใหญ่
recommend ให้ใครที่มีความฝันเหมือนกันอยากจะทำธุรกิจอยากจะทำ StartUp ก็ลองมาดูเรื่องนี้กันได้นะน่าจะมีแรงไฟกลับไปเยอะเหมือนกัน
ครับผม อืม
อืม
นอกจากนั้นก็ความสนุกได้รับแน่นอนร้อย
ใช
ได้แน่นอน่
เปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ได้รวมไปถึงรสชาติอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็น หวานขมเปรี้ยวเค็มเผ็ด
บู อ๋อ
มีบูด้วยมีบูด้วยมีบูด้วยนะ
เฮ้ย
มันเขาเล่นอีกมุกอยู่
เอาเหรออ้าว
เออ
อ่า
อ้าว
เออก็นอกจากนั้นก็น่าจะได้เจอความแบบเรียกว่าเติมความฝันมากกว่าเติม passion สมมติ
อื
อืมแต่
ใครที่เคยท้อกับอะไรเลิกไปแล้วอะไรเงี้ยมาดูก็อาจจะได้เติมตรงนั้น
ม สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะฝากซีรีส์ StartUp ด้วยนะคะ ทาง True ไอ ดี ไม่ว่าจะเป็นบนแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์แท็บเล็ตหรือว่าบนเว็บไซต์ หรือว่าบนกล่อง True Vision ก็สามารถดูได้นะคะ แล้วเราฉายทุกวันศุกร์เสาร์สองทุ่มตรงนะคะ พวกเราแล้วก็ทีมงานเต็มที่กับเรื่องนี้มากๆ อยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ลองดูกัน แต่ว่าสมมติใครมีคอมเมนต์ก็สามารถติชมได้เลย
ครับผม
ครับ
ก็น้อมรับทุกคำติชมครับผมแล้วก็
ใช่
หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็มีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ